สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทดสอบพัดลมไฟ ดี ซี ขนาด สิบสอง โวลต์ สิบสาม วัตต์ ต่อกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้าจุดสาม แอมป์ฮาว จะทดสอบว่าการเปิดพัดลม ทิ้งไว้ระยะหนึ่ง แบตเหลือเท่าไหร่นะครับ ที่จะทำให้ พัดลมหยุดหมุนนะครับ โดย ทำการ เอามิเตอร์ มาต่อที่แบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมิเตอร์ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก โวลต์ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขนาดแบตเตอรี่ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม แอมป์ฮาวนะครับ โดยจะเปิด พัดลมเบอร์หนึ่งนะครับ ทดสอบว่า จะใช้แบตเตอรี่จนเหลือกี่โวลต์ ถึงจะหยุดหมุนนะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับ ได้ทดลองนะครับ ตอนนี้พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ แรงดันลดลงแล้วนะครับ เหลือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ส่วนเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวพัดลมเองก็ยังอยู่หมุนอยู่นะครับ ลม ยังแรงอยู่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลือ สิบจุดหก โวลต์ ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวพัดลมเองก็ ยังหมุนอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวทดลอง ทดสอบ ด้านหน้าเพื่อให้ดูว่าพัดลมยังหมุนอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้แบตเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบจุดสาม โวลต์ครับ แบตลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า พัดลมจะหยุดหมุนตอนไหนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็แรงดันแบตเตอรี่เหลือ แปด โวลต์นะครับ ซึ่งตัวพัดลมก็ยังหมุนอยู่นะครับ แต่ว่าแรงลมจะเบาลงนะครับ ก็คลิปนี้ จะขอ จบการทดสอบก่อนนะครับ เนื่องจาก หากใช้แบตเตอรี่ ให้ดึง ไปใช้กระแส เกิน มากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับ คลิปนี้ก็จบ การทดลองเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ